พระตำหนักสิริยาลัย
เป็นพระตำหนักที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สร้างพระตำหนักสิริยาลัย ขึ้นจากทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อน้อมเกล้าถวายพระชนนี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ 60 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2535 เพื่อใช้เป็นที่ประทับแรม เมื่อเสด็จพระราชดำเนินมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระตำหนักสิริยาลัย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบนพื้นที่กว่า 17 ไร่ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญที่งดงาม ทำให้สามารถทอดพระเนตรทัศนียภาพของวัดชัยวัฒนารามได้อย่างชัดเจน โดยพระตำหนักสิริยาลัย มีสถาปัตยกรรมแบบหมู่เรือนไทยร่วมสมัย สร้างขึ้นจากไม้สักแท้ มีความงดงามตามแบบเรือนไทยภาคกลาง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้ส่งพระราชนิพนธ์กลอนเอาไว้บทหนึ่ง เพื่อถวายพระชนนี และประดิษฐานไว้บนผนังภายในพระตำหนักสิริยาลัยแห่งนี้ว่า พระตำหนักหลังนี้มีความหมาย พ่อกับชายสร้างถวายให้กับแม่ วิมานทองแห่งนี้คือดวงแด ลูกกับแม่ผูกพันนิรันดร อานุภาพแห่งความรักสลักจิต เนรมิตเรือนไทยอนุสรณ์ครบ 60 พรรษา พระมารดร ประชากรแซ่ซ้องพระบารมี ขอบูชาจารึกด้วยชีวิต ชายอุทิศกายใจไว้ที่นี่ เพื่อถวายความจงรักและภักดี อีกหมื่นปีไม่มีคลายจากชายเอ่ย